बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।
บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่ายังลงมหาสมุทรคือนิพพาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า จังหวัดลพบุรี ขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำสมาทานศีล ปฏิบัติเป็นนิจในชีวิตประจำวัน โดยพร้อมเพรียงกัน ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราไม่มุ่งร้ายทำลายผู้อื่น อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราไม่ทุจริตคดโกง กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราไม่ประพฤติผิดในกาม มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราไม่หลอกลวงผู้อื่น สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดให้โทษที่เป็นเครื่องทำลายสติ